ประสบการณ์ที่สุดระทึก เมื่อนายตำรวจ ศิษย์หลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม ถูกรุมยิง แต่โชคดี ได้บารมีหลวงพ่อคุ้มครอง จึงรอดปาฏิหาริย์ เหตุการณ์และเรื่องราวที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรนั้น โปรดติดตามรับฟังครับ
เมื่อเดือนมีนาคม ปี 2502 หลวงพ่อเงินเดินทางไปเชียงใหม่โดยรถยนต์ กับพันตำรวจเอกสิริคชหิรัญ อดีตผู้กำกับการตำรวจภูธร ลูกศิษย์ของท่านที่มีความเคารพนับถือหลวงพ่อมาก ไม่ว่าจะย้ายไปรับราชการณจังหวัดใด เป็นต้องนิมนต์หลวงพ่อเพื่อให้ไปเที่ยวด้วยกันทุกครั้งไป พันตำรวจเอกสิริและหลวงพ่อเงินเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปถึงบ้านตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ก็ได้พบกับเหตุการณ์ที่เลวร้ายคาดไม่ถึงเพราะมีคนร้ายประมาณ10 คนกำลังปล้นรถเมล์อยู่ข้างหน้ารถของพันตำรวจเอกสิริ ที่วิ่งไปด้วยความเร็วตามปกติและหาทราบไม่ว่าที่นั่นเขากำลังทำอะไรกันอยู่เมื่อถึงที่เกิดเหตุพวกคนร้ายหันมาเห็นเข้าเกิดเข้าใจผิดคิดว่าเป็นรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะเข้ามาจับกุมจึงใช้ปืนสั้นและปืนยาวระดมยิงสกัดกั้นกระสุนปืนของพวกคนร้ายถูกกระจกหน้ารถและหม้อน้ำแตกกระจายคนในรถที่ประสบกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็ต่างตระหนกตกใจก้มลงกราบหลวงพ่อเงินที่นั่งสงบอยู่และร้องขอให้หลวงพ่อช่วยปรากฏว่ากระสุนปืนนับสิบชนิดที่คนร้ายยิงมานั้นไม่ต้องผิวกายผู้ใดเลยแต่โชคร้ายก็ยังพัดกระหน่ำคนในรถของพันตำรวจเอกสิริโคตรหิรัญซ้ำสองในเที่ยวขากลับจนได้ กล่าวคือเมื่อพันตำรวจเอกสิริพาหลวงพ่อกลับจากเชียงใหม่ภายหลังจากเสร็จธุระแล้วขณะที่รถวิ่งพ้นจากเขตอำเภอเถินอำเภอลี้เข้ามาถึงเขตจังหวัดตากได้เกิดมีการดักยิงกันขึ้น เนื่องจากบริเวณนั้นเป็นป่าทึบสองฟากทางซ้ำยังมีก้อนหินก้อนโตโตวางเรียงรายริมทางเหมาะสำหรับเป็นที่กำบังของคนร้ายด้วยพอรถวิ่งมาถึงบริเวณนั้นกลุ่มคนร้ายก็กรูกันออกมาจากที่ซุ่มร้องบอกให้รถหยุดเมื่อรถไม่ยอมหยุดพวกมันก็รัวกระสุนเข้าใส่หมายให้ตายกันหมดทั้งคันรถ พันตำรวจเอกสิริโคตรหิรัญกับคุณนายพันพิมพ์ภรรยาเห็นเหตุการณ์ดังนั้นก็กระโดดออกมาจากรถยนต์แล้วยิงโต้ตอบแบบถวายชีวิตส่วนคนอื่นที่มีปืนก็ช่วยกันยิงต่อสู้ด้วย เหตุการณ์อลหม่านอยู่ประมาณ10 นาทีเสียงปืนก็สงบผลจากการต่อสู้กันในครั้งนั้นฝ่ายคนร้ายจะเป็นตายร้ายดีอย่างใดไม่มีใครทราบเพราะพวกมันหายเข้าไปในป่าข้างทางแต่ฝ่ายของพันตำรวจเอกสิริคชหิรัญมีผู้บาดเจ็บ1 คนคือคุณนายอรุณสุจริตจิตและอีกคนหนึ่งโดนยิงแต่ไม่เข้าคือ10 ตำรวจตรีเสถียรคชหิรัญ ส่วนคุณนายอรุณนั้นร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดเพราะโดนกระสุนเข้าที่รักแร้ใกล้หัวใจโดยมีหลวงพ่อเงินคอยพูดปลอบใจไปตลอดทาง เมื่อไปถึงโรงพยาบาลจังหวัดตากเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลได้รีบนำเปลมาหามคนเจ็บขึ้นนอนบนเตียง ทั้งนายแพทย์และพยาบาลก็พากันกุลีกุจอให้ความช่วยเหลือเป็นการด่วนโดยส่งให้พลพยาบาลนำคนเจ็บเข้าห้องผ่าตัด คุณนายอรุณได้ขอนิมนต์หลวงพ่อให้เข้าไปยืนด้านเหนือศีรษะเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย นายแพทย์นำเครื่องมือเข้ามาในห้องพลางปลอบใจให้คนไข้ทำใจดีๆแล้วนางพยาบาลก็ช่วยยกแขนซ้ายของคุณนายที่หนีบเอาไว้จนแน่นออก พอแขนแยกออกจากกายลูกกระสุนที่แนบติดกับเนื้อคุณนายก็ตกลงมา มีรอยไม่เกรียมตรงซอกรักแร้หน่อยเดียวนอกนั้นหาบาดแผลไม่เจอ ทั้งนายแพทย์ทั้งนางพยาบาลรวมทั้งคนป่วยต่างก้มลงกราบหลวงพ่อเงินเกือบจะพร้อมกัน หลังจากนั้นหลวงพ่อยังมอบพระเครื่องที่อยู่ในย่ามแจกให้กับนายแพทย์และพยาบาลรวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่ให้การช่วยเหลือในครั้งนั้นอีกด้วย นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเมื่อเดือนมีนาคมปี 2502 อย่างไรก็ดีถึงแม้หลวงพ่อเงินนั้นได้ถึงการมรณภาพไปนานแล้วแต่เกียรติคุณและคุณงามความดีของท่านนั้นไม่มีวันที่ใครจะลืมเลือนผู้คนยังคงให้ความเคารพสักการะท่านมิได้เปลี่ยนแปลง ทุกคนยอมรับว่าหลวงพ่อเงินจันทสุวรรณโนเป็นพระภิกษุที่ปฏิบัติชอบได้ประกอบประโยชน์ไว้แก่พระพุทธศาสนาและแก่ประชาชนเป็นอเนกประการนับเป็นปูชนียบุคคลที่มีคุณค่าควรแก่การกราบไหว้เป็นอย่างยิ่งสมกับฉายาที่ชาวนครปฐมมอบให้ว่าท่านคือเทพเจ้าแห่งดอนยายหอม ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ปัญญายาน tnew.co.th และขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและติดตามเรื่องราวจากพลายเดี่ยวพระเครื่องมาโดยตลอด สวัสดีค่ะ